ฝนเริ่มมาครับเข้าสู่ฤดูฝนก็ต้องรีบกันหน่อย ทำไว้ เนียนๆแบบนี้แต่ฝนตกมาแล้วก็เละไปหมดเลย สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบทางเพจครับและผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตเช่นเดิมครับ อยู่กับรถคุณเราเหมือนเดิมนะครับสถานี เจ้าสองศูนย์ห้ากับเจ้าหนึ่งสามห้านะครับ ช่วยกันขุดลอกห้วยวันนี้ โอ้ บรรยากาศแดดตอนนี้นะแต่ว่าเย็นมากลัวอย่างเดียวกลัวฝนหนัก แดดแดดตอนกลางวันนี่แต่ ตอนเมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนก็ตกนะครับ ทางอุบลเนี่ยฝนตกเกือบทุกวันตอนนี้ มันเป็นเข้าฤดูกาลมาแล้วเนาะฤดูฝนนะครับ งานเราก็รีบ ก็กำลังทำอยู่นะครับ ว่าจะรีบส่งงานเนาะ รีบส่งงานให้ เอ่องานสองตัวให้ทันสิ้นเดือนนะ จะทันหรือเปล่าก็มารอลุ้นกันนะครับ รอลุ้นกันตอนนี้ก็กลางเดือนเข้าไปแล้ว สิบเจ็ดเข้าไปแล้วเหลืออีกสิบกว่าวันจะทันไหมนี่ คาดว่านะครับคาดว่าจะให้ทันเนาะคาดว่าจะให้ทัน นะครับ เอาให้ทันซะก่อน สองคัน อันนี้ห้าร้อยเมตรครับ เสร็จไปแล้วขาหนึ่ง เหลือขากลับแต่ว่าคงต้องได้เนี่ย ได้ปัดใหม่ครับ ปัดไปแล้วฝนมาหนักนะครับก็ ตอนแรกว่าจะ ตอนตอนแรกก็ปัดไว้นะครับก็จะมาแต่งคันอย่างเดียวนะ ก็กลัวจะไม่ผ่านอีกคณะกรรมการเห็นไม่สวยก็จะคงไม่เอาอีกแล้ว ตอนแรกก็ปัดไว้อย่างนี้แหละนะครับ ก็เนียนๆอย่างนี้แหละฝนตกมามันก็เซาะนะครับ ก็คงได้แต่งให้เข้าใหม่อีก โอ้เอา ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> ยังไงก็ต้องทำแหละเอาสองคันนะครับ เมื่อเช้าก็คันโน้นนะครับ สายไฮดรอลิกแตกน้ำมันหายไปสี่ห้าถังครับ น้ำมันไฮดรอลิกหายไปสี่ห้าถัง ปวดหัวเลยตื่นเช้ามาหมดไปหมื่นกว่าแล้ว <laughs> โอ้ จะได้กำไรหรือจะขาดทุนก็ รอดูนะครับ งาน ราคาไม่สูงนะครับ แต่ก็ทำเหมือนเดิมมาแหละเนาะ ไม่สูงก็ทำเหมือนเดิม สองคันครับ คันโน้นจานตาย คันนี้จานแบตครับ สองคันสู้กันไป อันนี้ปากความกว้างสิบหกเมตรครับ ท้องท้องสิบ ลึกสามครับ อ่านแบบเป็นคนปัดครับ แหมดูการยืนก่อน ระวังตกเด้อ มันเข้าสู่ฤดูฝนครับ งานการก็ยากหน่อยไม่ว่าจะเป็นลูกลังไม่ว่าจะเป็น งานถนนนะครับเราก็ทำทำอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ทันเนาะ ฝนมันก็มาเร็วนะครับ ไอ้เถ้าแก่รถแมคโครนี่จะไม่ค่อยจะชอบฝนเท่าไหร่นะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเอ่อพวกขุดพวกวิ่งทางทำถนนเนี่ยไม่ค่อยชอบอะ ฝนจะตกมาเลยนะครับแต่ว่าชาวไร่ชาวนาเนาะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเราก็ อยากให้ฝนตกแหละนะครับเอา ถ้าคนทำนาก็อยากให้ฝนตกจะได้ทำนาหว่านข้าวกันตอนนี้ก็เริ่มหว่านข้าวแล้วนะครับ อยู่ทางใดก็หว่านเบิดแล้วพี่น้องเลย <laughs> ก็หว่านข้าวหมดแล้วนะครับไม่มีบ่อดินไม่มีบ่อหินแล้วโอ้โหจะไปเอาใสนะครับก็ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนั่นก็ข้าวเขียวไปแล้วเนาะนู้นนะครับ ข้าวก็เขียวไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่นาผมนี่แหละผมยังไม่ได้หว่านเลย ก็รออีกสัก สี่ห้าวันดูก่อน สักสี่ห้าวันก่อนเดี๋ยวก็จะหว่าน เพราะว่า มัน มันยังไงล่ะตอนนี้น้ำมันท่วมแล้วนะครับ หว่านก็จะจะเป็นหว่านตมนะครับหว่าน ดินโคลนนะครับหว่าน หน้าดินนกก็เยอะ ก็ต้องไล่อีก เอา เราจะหว่านปั่นลงดินก็ต้องเดี๋ยวรอให้น้ำแห้งอีกหน่อย ก็หวังว่านะครับน่าจะมีฝนขาดช่วงอะไรสักหน่อยเนาะ ฝนขาดช่วงก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยหว่านนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้อีกสัก กี่เมตรเนี่ย ไปอีกสักร้อยเมตรไป จากเมื่อเช้าตรงนั้นมานี่ยี่สิบ โอ้จะเที่ยงแล้วไม่ได้หรอกได้หกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรสองคัน มันทำยากครับไม่มัน ห้วยอันนี้นี่มีแต่ต้นต้นไม้นะครับต้นไม้เยอะมาก ยิ่งมีต้นไม้ใหญ่ๆทีนี้ก็นี่ดูรากมันเลย เดี๋ยวผมถ่ายลงให้ดูนะที่งัดตอมงตอไม้เนี่ยไอ้ตตรงนั้นตอตะเคียนนะครับ เอาขึ้นไม่ได้นั่นนะ เอาขึ้นไม่ได้ก็เอาไว้นั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยว มันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อัญเชิญนะไม่ได้ทำพิธีก็ไปดึงแล้วนะครับฟันหลุดไปสองฟันก็เลยไม่เอางัดแงะแล้ว เลยบอกเอาไว้นั่นแหละ ไม่อยากขึ้นก็อยู่ในน้ำต่อไป ก็ให้เป็นวังปลาไป เป็นที่นอนปลาไป ปล่อยให้เป็นที่อยู่ของปลาไป <laughs> ฝั่งนี้ก็ตอนแรกก็ ขุดขึ้นมาเยอะเลยนะแต่ว่า ฝนตกมาดินมันสไลด์ลงนะครับ ดินมันไหลลงเหมือนเดิม ก็คงต้องเก็บใหม่อีกโอ้ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาอีก แค่เก็บนี่ก็เป็นวันสองวันแล้ว น้ำมูกน้ำมัน เปลืองเติม เปลืองเติมกันไปอีก ปวดหัวเลยพี่น้องเลย สร้างก็เขียนให้แต่มองเฮ็ดได้ยาก <laughs> จมเนี่ยนะครับอาจจะจมหน่อยนะครับ บนหน่อยเอา ก็ว่ากันไปครับอันที่มันง่ายเขาก็ไม่ให้เราทำหรอกนะครับ ก็ทำแต่อันยากๆอยู่ ยากก็ต้องทำเลยเรามันสายนักสายเลือดนักสู้ สู้ไม่มีถอยอยู่แล้วสำหรับเราเนาะ บรรยากาศเที่ยงๆตอนนี้นะครับข้าวกล่องก็กินข้าวก็กินกันเป็นข้าวกล่องนะครับซื้อมาให้แล้วในรถนะครับ นำกันเข้าไปเลยอืม จัดเข้าไปเลย อ๋อ อันนี้ไม่ได้แต่งมาถ้าแต่งมาให้มันจบทีเดียวก็ น่าจะง่าย ไม่ได้แต่งเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับเข้าไปแต่งนะครับ ช่วยกันสองคันหวังว่าจะได้เสร็จเร็วๆจะได้เบิกตังค์เขานะครับให้มันทันสิ้นเดือนไม่มีตังค์จ่ายเงินเดือนนั่นนี่ เงินเดือน ถึงสิ้นเดือนแล้ว หาเงินยังไม่ทันเลยโอ้เอานี่แหละชีวิตเถ้าแก่ครับคิดแล้วคิดอีกปวดหัว ใครที่เป็นเถ้าแก่จะรู้ดี ว่าจะสิ้นเดือนแล้วนี่ความเครียดเริ่มมานะครับความเครียดนี่อยู่ในสมองนี่เต็มที่นะครับ หลายอย่างอยู่ในสมองในความคิด นอนกลางคืนเนี่ยอยากกินเหล้าให้เมาๆอย่างเดียว เพราะว่ากลางคืนจะได้นอนหลับนะครับนอนหลับไม่ต้องคิดอะไรนะไม่ต้องตื่นตื่นขึ้นมาให้เช้าทีเดียว ค่อยมาคิดนะถ้าไม่ได้กินเหล้านะ บรรยากาศนะ นอนลงไปได้อยู่หรอกสี่ทุ่มนะตีสองตื่นขึ้นมาคิดเรื่องงานนี่แหละ มันไม่เมาครับทำไม ทำไมเฒ่าแก่ถึงชอบกินเหล้า เออทำไม คนที่ทำกิจการแล้วกินเหล้าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็เพราะว่ามันมีความเครียดในสมองนะ คิด คิดไปคิดไปไม่รู้จะทำยังไงดีโอ้คิดไม่ออก เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเออ ตอนเย็นนั่งกินเหล้าชิวๆก่อนนอนหลับฝันดีตื่นเช้าเข้ามาคิดอีกทีอ๋อแต่ถ้าไม่กินนะ ไม่รู้นะในความรู้สึกผมนะ ที่ผมเป็นนะถ้าผมไม่กินนะ ตีสองผมตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงตีห้าทีนี้ จะนอน จะหลับอีกทีก็ตีห้าครึ่งนะ พอไป เจ็ดโมงค่อยตื่นทีนี้ไม่ทันงานแล้ว อืม นี่ก็คือเหตุผลที่ผมชอบกินเหล้าบางคนบอกทำไมชอบกินเหล้าจัง ไม่กินไม่ได้ครับคิดคิดเยอะคิดมากเออ เป็นคนคิดมาก คิดกับเรื่องงานเรื่องการคิดเรื่องลูกน้องคิด โอ้ทุกอย่างเลยถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมก็บอกสัมมปีนะ <laughs> สัมมปีเรื่องคิดพี่น้องเอ้า โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฝากกดติดตามกด subscribe กดกระ